สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่31พฤษภาคมถึงวันที่30มิถุนายนนะคะช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะเป็นยังไงบ้างแต่ขอบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ท่านดวงดีมากๆนะคะเพราะดาวศุกร์ย้ายถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะย้ายประจำเดือนแต่การย้ายครั้งนี้จะมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีของชาวราศีเมถุนนั่นเองค่ะนั่นก็หมายความว่าดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของราชาโชคซึ่งไม่บ่อยนักที่เขาจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งนี้นั่นเองนะคะในช่วง1เดือนนี้ชาวราศีเมถุนเหมาะแก่การหาเงินหาทองในรูปแบบต่างๆค่ะหากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นและเป็นไอเดียที่จะทำให้ท่านนั้นได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะคะได้งานขอให้ท่านนั้นจงเร่งลงมือทำได้เลยนะคะบางท่านก็ได้งานบางท่านก็ได้เงินนะสำหรับไอเดียที่มีเข้ามาในช่วงนี้เร่งลงมือทำค่ะเพราะดาวศุกร์มาอยู่คู่กับดาวอังคารโชคลาภเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะชาวราศีเมถุนเหมาะแก่การหาเงินในรูปแบบต่างๆสมมุติหากท่านทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าท่านจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็เหมาะแก่การกระตุ้นยอดขายทำการตลาดส่งเสริมการขายค่ะพลิกแพลงการขายจัดโปรโมชั่นในรูปแบบต่างๆที่ไม่ซ้ำใครและเป็นโปรโมชั่นที่ท่านนั้นยังไม่เคยทำมาก่อนหากท่านมีไอเดียใหม่ๆในการกระตุ้นยอดขายให้ท่านลงมือทำนะคะเพราะดาวศุกร์ย้ายมาส่งเสริมผลักดันท่านจะเกิดความเฮงเกิดโชคเกิดลาภท่านจะขายดีท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้ยอมเหนื่อยก่อนนะคะไลฟ์สดดึกๆดื่นๆนิดนึงพยายามหาโปรโมชั่นมาเรียกลูกค้าเพราะหากท่านค้าขายและไม่ยอมอยู่เฉยๆทำนั่นทำนี่มองหาไอเดียใหม่ๆในการกระตุ้นยอดขายช่วงนี้ท่านจะขายดีมีกำไรค่ะดาวศุกร์จะนำเงินมาให้บางท่านซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไป ท่านก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน หรือหากบางท่านตั้งใจที่จะขายทรัพย์สินส่วนตัวบางอย่าง ซึ่งบางท่านก็เป็นของเก่าที่สะสม หรือบางท่านก็เป็นของเก่าที่ตกทอดกันมา ท่านก็มีโอกาสขายได้และขายได้ราคาดีด้วย ให้ท่านจับตาดูดีๆนะคะ ในช่วงบางวันท่านจะขายมีกำไรค่ะ ก็ลองดูว่าท่านจะขายอะไรนะคะ ให้ขายได้แต่ว่าให้จับตาการ ขายในช่วงนั้นๆให้ดีๆสำหรับเรื่องที่ท่านจะขายนะคะ ช่วงนี้นอกจากท่านจะมีโชคทางด้านการเงินแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุน จุดเด่นของท่านอีกอย่างก็คือว่าปากมีเสน่ห์มากๆ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เช่นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป ช่วงนี้ยิ่งขยันยิ่งได้ บางท่านปิดยอดขายได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ท่านนั้นลุยงานให้เต็มที่ ท่านนึกถึงลูกค้าคนไหนก็ให้เข้าไปหา อยากได้เงินจากตรงไหนอยากขายงานให้กับใครก็ให้ท่านเดินเข้าไป ช่วงนี้ท่านมีของดีในตัวนะคะ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี หน้าตาก็มีเสน่ห์ชวนมอง คนเขาจะรักและเมตตา ฉะนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ จะพูดคุยกับใครอย่าหน้าบึ้ง จะใช้ไหว้วันไกลก็อย่าหน้าบึ้ง เพราะเขาพร้อมที่จะช่วยหากท่านยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาเป็นมิตรนั่นเองนะคะ และหากท่านตั้งใจที่จะทำธุรกรรมด้านของการเงิน ทำธุรกรรมด้านการเงินในช่วงนี้ท่านเร่งลงมือทำเลยนะคะ เพราะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น หากมีปัญหาก็จะแก้ไขได้ง่ายค่ะ และหากท่านการเงินติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ ถ้าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยขอผ่อนผันหนี้สินกับเจ้าหนี้ หรือท่านก็จะทำสำเร็จ หรือบางท่านช่วงนี้อยากจะขอกู้ขอยืมใคร ท่านมีในใจแล้วล่ะ ก็ให้ท่านเดินเข้าไปขอกู้ยืมกับเขา หรือว่าบางท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ยังจำเป็นที่จะต้อง ขอกู้ยืมกับสถาบันการเงิน ท่านก็ยื่นกู้ได้เลยอย่างที่บอก เพราะว่าท่านมีโอกาสได้เงินมานะคะ เพราะบางท่านยังต้องอาศัยเงินกู้ยืมเพื่อนำเงินมาต่อยอดธุรกิจร้านค้า หรือว่านำเงินมาชำระในส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับท่านนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ท่านดวงดีนะคะ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้รับข่าวดีที่ท่านรอคอยค่ะ ไม่ว่าท่านนั้นจะรอคอยข่าวดีอะไรอยู่ก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้น และที่สำคัญท่านจะมีข่าวดี มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะคะ เพราะว่าบางท่านเดินทางเพื่อติดต่อพูดคุยธุรกิจหรือว่าคุยงานที่สำคัญสำคัญนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆเพิ่มขึ้น และงานของท่านจะเข้ามาเยอะมากๆ ช่วงที่ผ่านมาว่างานเข้ามาเยอะ ช่วงนี้ยิ่งเข้ามาเพิ่มอีกไม่น้อย ฉะนั้นหากท่านสามารถใช้ไว้วันใครได้ให้ท่านเอ่ยปากนะคะ ช่วงนี้ท่านยังมีคนที่ท่านไว้ใจคอยเคียงข้าง อย่าทำคนเดียว เดี๋ยวท่านจะเหนื่อยมากจนเกินไปค่ะ และช่วงนี้หากท่านใดที่ทำงานประจำแต่ว่าอยากจะหางานพิเศษทำเพื่อที่จะมีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามานะคะ ให้ท่านเริ่มมองหาได้เลยนะคะ เพราะนับจากนี้ไปชาวราศีเมถุนบางท่านนั้น ถ้าท่านไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆ ท่านจะมีโอกาส จะมีอะไรให้ท่านได้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป มีโอกาสได้ทำงานที่2ที่3 เช่นบางท่านก็จะมีทั้งงานประจำและอาชีพเสริม หรืองานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หากท่านอยากมีรายได้เสริม ท่านจะได้ทำ หากท่านกล้าที่จะออกนอกกรอบ ทดลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2566 นี้นะคะ เหมาะแก่การมองหาช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่ม และช่วงนี้บางท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ในด้านต่างๆ รวมถึงด้านของการเงินด้วย ไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตาม ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันและส่งเสริมท่านนะคะ เป็นช่วงที่ใครบางคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะช่วย หรือไม่คิดว่าจะช่วยกลับช่วย ช่วงนี้บางท่านจะได้ร่วมงานกับคนดีนะคะกับคนที่มีฝีมือ บางท่านก็มีหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้ มีหุ้นส่วนที่ดี และบางท่านจะได้ติดต่อพูดคุยกับใครบางคน เพื่อผลประโยชน์บางอย่างที่ท่านควรจะได้ด้วย ช่วงนี้การติดต่อต่างๆจะราบรื่นคล่องตัวกว่าช่วงที่ผ่านมา ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้ จงเร่งลงมือทำในช่วงนี้ เพราะท่านจะทำสำเร็จนั่นเองค่ะ โอกาสดีๆมีมาไม่บ่อยนะคะ อยากได้เงินจากตรงไหนให้ท่านนั้นเร่งลงมือทำค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านไป หากท่านการเงินติดขัดมีปัญหา ถ้าท่านพบช่องทางการหาเงิน เช่นท่านมีความคิดในใจ หรือท่านคิดเอาไว้แล้วล่ะว่าช่วงนี้ท่านจะขอกู้ขอยืมใครได้บ้าง ให้ท่านเข้าไปเจรจานะคะ ท่านจะได้เงินมา และหากท่านมีลูกหนี้ก็ให้ท่านเข้าไปทวงถาม เพราะหากท่านไม่ทวงถามท่านก็จะไม่ได้ เขายิ่งได้ใจ ช่วงนี้ถ้าท่านไปทวงถามท่านมีโอกาสจะได้เงินด้วย แต่จะได้ไม่หมดนะคะ อาจจะได้มาบ้างก็ยังดีกว่าท่านไม่ได้เลยนะ ท่านจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าวจิตใจเยาะ มีวิธีเกลี้ยกล่อม เขาจะยอมคืนเงินให้กับท่านมาบ้าง ช่วงนี้บางท่านอยากทำงานพิเศษอยากมีเงินพิเศษ แต่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะคะ ก็ให้ท่านลองนำสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาก่อนนะคะ ลองนำกลับมาทำใหม่ได้นะคะ เช่น บางท่านเคยขายนั่นขายนี่ หลังจากที่ว่างจากงานประจำ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ท่านนั้นต้องหยุดเอาไว้ก่อน ไม่สามารถทำต่อได้ในช่วงที่ผ่านมานะคะ บางท่านก็หยุดไปนานละ ช่วงนี้หากท่านมีเวลาลองนำกลับมาทำใหม่ หรือหากท่านมีงานอดิเรกแต่ยังไม่มีการหารายได้จากงานอดิเรกนะคะ ลองนำงานอดิเรกมาทำเป็นอาชีพเสริมดูก็ได้นะคะ เช่นบางท่านชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับ บางท่านก็ชอบถักโครเชต์ลองนำไปพิจารณาดูนะคะว่าท่านนั้นมีความรู้ทางด้านใด และหากสามารถนำมาสร้างเป็นเงินได้ ก็ขอให้ท่านเร่งลงมือทำในช่วงนี้ ที่บอกให้เร่งก็เพราะว่าท่านยิ่งทำเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่ท่านจะได้เงินเร็วก็เกิดขึ้นไวเท่านั้นนะคะ คือพูดได้ง่าย ยิ่งลงมือทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ท่านจะได้มีรายได้เพิ่ม แต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีเมถุนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะต้องพูดคุยเจรจาต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจค้าขายหรือว่าผลประโยชน์ส่วนตัวต่างๆของท่าน ขอให้ท่านพูดคุยรายละเอียดให้ชัดเจน ให้พูดตรงๆ ตรงไปตรงมาไปเลยอย่าเกรงใจ สงสัยอะไรให้ถามให้คุยนะตอนนั้น ก่อนที่ท่านจะเซ็นสัญญา อย่าไว้ใจว่าเขาจะต้องซื่อสัตย์ ให้ท่านนั้นพูดคุยให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ท่านจะได้ไม่เสียเปรียบในภายหลังนั่นเองค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ หรือบางท่านก็มีโอกาสได้ตัดสินใจเรื่องที่สำคัญร่วมกันกับคู่ครองคนรัก แต่ในขณะเดียวกันช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนโสดถือว่าดีมาก แต่หากท่านมีคู่มีคนคุยอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ถูกต้องก็อย่าทำเลยนะคะ บางท่านคงถามในใจด้วยในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านมีโชคลาภด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือไม่ ตอบว่ามีนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้า โชคลาภจากตรงนี้ ขอบอกก่อนนะคะว่าจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลัก เงินเทวดาไม่ได้ได้กันทุกคน โชคลาภด้านการเงิน ท่านจะได้มาแต่ท่านจะต้องออกแรงและลงมือทำเท่านั้นสำหรับชาวราศีเมถุน การจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มีน้อยมากๆนะคะ ต้องขอเรียนตามตรงไม่อยากให้ท่านนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเยอะ ไม่อยากให้ท่านหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ ช่วงนี้ทางด้านรายจ่ายจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา มีดวงหมดเงินไปกับการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุง รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงภายในบ้านจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินแบบด่วนๆแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาค่ะ ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน โชคดีมีความสุขในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ